สวัสดีครับ อ่า วันนี้จะมาอัปเดต เอ่อ ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับ อ่า ก็จะเป็นโซนนี้ ผมจะเน้นเป็นไม้แดงผักหวานป่านะครับ นี่ครับ นี่เลย ทั้งโซนเลย ไม้แดงผักหวานป่า หวานป่า เป็นโซนนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นแฝกนะครับ ที่ผมปลูกไว้เริ่มแตกยอดละ มันได้ฝน อืม โอเค โอเค มาดูกันเรื่อยๆนะครับ โอเค โซนนี้ปุ๊บ จะมีสุดละ นี่เลย นี่ครับ มันก็เริ่มแตกยอดมาแล้วครับ นี่ครับ ตายไป ก็เติมเริ่มแตกยอดมาใหม่ โอเค นี่ต้นสำฉำฉานะครับ ออกเองครับ วัว วัวมาขี้ทิ้งไว้แล้วมันก็ออก ผมก็เลยไม่ได้เก็บไว้ไม่ทำอะไร แล้วก็ นี่ครับ โอ้โห ดูให้ดูแฝกอีกทีนึง นี่ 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 แฝกออกเกือบทุกต้นนะครับ ดูครับ เขียวๆฝั่งนู้น อืม โอเค เรียบร้อย วันนี้ <laughs> มาดูครับ วันนี้ อ่า เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยพอสมควร เพราะว่า นี่ครับ <laughs> โล่งเลยครับ ตัดแฝกครับท่านผู้ชม โอ้ เนี่ย ตัดแล้วก็ ก็ห่มไว้ นี่ครับ ห่ม ห่มไว้เป็นอินทรีย์วัตถุไป นี่ครับ บอกว่าถ้าไม่ตัด ถ้ามันแตกออกดอกแล้วมันก็จะตาย อืม เพี้ยมาอยู่ด้วย เออ เป็นแหล่งที่อยู่ของเพี้ยด้วย โทษทีนะครับ <laughs> ใช้เท้า โอเค นี่ครับ ใช้เคียวเกี่ยวนะครับ ง่ายดี เคียว เคียว นี่เลย วันนี้อากาศบรรยากาศดีครับ นี่ครับ ก็เลยทำงานแล้วไม่เหนื่อย ทำไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พัก นี่ครับ อืม กองอย่างนี้เลย กองไว้อย่างนี้เลย ถ้ามีวัวก็ดีนะครับ ให้วัวกิน นี่ครับ ดูมุมนี้มั่ง คนอาจจะไม่เคยเห็น อยู่ฝั่งนี้อ่ะ นี่ผมทำการลักน้ำไว้ นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็มา จะเป็นโซนไผ่ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ มาดู ตรงกาลักน้ำของผมเนี่ยทำเนี่ย ผมจะให้น้ำอยู่แค่ มาประมาณนี้พอครับ พอล้นเสร็จปุ๊บ มันจะมีพอล้น พอน้ำนี่เราก็ล้นออกตรงนี้ครับ มันจะมีเหมือง เหมืองเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ เหมืองเล็กๆเนี่ย แล้วท่อผมปลายก็โผล่แถวๆนี้ครับ มันก็ออก มันก็ทะลุเหมืองไป โอเค อันนี้มาดูอีกโซนหนึ่งที่เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นโซนไผ่เนาะ อ่า น่าจะเห็นกันแล้ว โอเค มาดูนี่ อันนี้จะเป็นต้นไม้ ทางภาคใต้นะครับ เขาเรียกว่าต้นจำปาทอง อ่า นี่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 โอเค ต้นมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อืม ครับ เป็นต้นไม้ที่ ทรงตรงนะครับ ผมชอบ อ่า นี่ไปปลูก ออกตรงนี้เลย ชึบ อ่า นี่แฝกครับ แฝกก็เริ่มเขียว นี่นี่ ผมสั่งทางอินเทอร์เน็ตมานะครับ <laughs> สั่งจากที่ไหนนะ รู้สึกว่าถ้าจะเป็นนครศรีธรรมราช สั่งจาก พี่ที่ เป็นเพื่อนกันใน เฟซบุ๊ก พรุ่งนี้มาปลูกครับ ตรงนี้ลืม หมดละ ตบท้ายด้วยหวานป่าไม้แดง โอเคครับ หมดแล้ว อันนี้จะเป็น ซาเล้งคู่ใจผมนะครับ